เสียงตัวพี่โอหัวเราะ
ได้ไหมเปิดไลฟ์ใหม่ภาพมาแล้วมั้ง
ได้ละเป็นที่อะไรอ่ะไม่รู้
เป็นที่เกมมันนั่นแหละ
จังหวะเผลอเลยนะ ยิงหลายหมัดเลยยิงหลายทีเลยนะ
เกมมัน
ยิง
ทำหน้าจอกระพริบไง
好无聊。
เอาแล้ว
โดนไปก็สองลูกไว้
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่า มันไม่เหมือนเกมปกติที่เล่นปกติอะเวลามันสลับแท็บไปที่ OBS อะ มันไม่กระพริบแบบนี้ไงแต่เกมนี้มันเป็นไง
เอาเน็ตไปแล้วเหรอเงียบเลยหรือว่าตั้งใจเล่น
อยู่
อืม
โฟกัสเกมอยู่เหรอ
โอ้ยโดนพวกเดียวกันเอง
เสียงตัวเองกรี๊ด เฮ้ยมุมนั้นน่ะแบร์บ๊อบยูนิคอร์นสองตัวเห็นเปล่าแบร์บ๊อบมุมซ้ายน่ะสมูนกับ
โอ้ยโคตรแรงไง
ไอเทมกับยาไม่ได้ตั้งค่าอันนี้ตั้งปกติหมดเลยเหรอ
เนื้อ ก็อันนี้น่ะ ก็มาเยอะเหมือนเดิมนี่
เอาสองลำนี่ว่า
ตัวฉันเหลือกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ ของฉันหายไปตัวเหรอ
接招。
ก็ตกน้ำไปพร้อมกับฉันไง
โอ้
โอ้
ก็เอาระเบิดประทัดแดงไปวางไว้อะ <chuckles> แบร์บ๊อบแบร์บ๊อบมีทวิสต์กับสโมนอยู่แล้วอะ
นึกว่ารถถังจะพังไงรถถังไม่พัง
เออพี่โอน่าจะระเบิด ไอ เหลือน้อยด้วยนะพลังอะ โอ้โห แบร์บ๊อบระวังติดรถถัง
ฮาเลลูยา
อ้อเลลูยา
ตายคู่เลยล่ะ
โดนตัวเองด้วยอะนะ ไม่ถอยออกมา
แต่คู่เลยเว้ย
ตายคู่เลยเหรอ
ขี้แตกเออตายคู่เลย
โอ้ ยุทธศาสตร์ไม่ดี เมื่อกี้แจ็คก็ขับเจ็ตแพ็กตกไปเองตัว
เออทำตกเองไปตวง
I don't know จ้าไม่ถึงหรอกพี่ว่ายิงไอ้นั่นดิ
ไม่ได้อะ
ลูกศรที่มันโหนตัวแต่ว่ายังใช้ยากว่ะ
小心点。
แก้แค้นเหรอ นายวู่วามไปเปล่า ติด ติดไอ้นั่นอะจานดาวเทียมโหแล้วไปอยู่ด้วยกันคู่กันสองตัวเลย
อืม เดี๋ยวเสิร์ฟไงเสิร์ฟให้
为人民服务。
มีฟู
ยิงนิงฟู่
我走了，回见。Bonjour, soldat.
ไม่มีของ
เอ้า
我走了。
เอ้า ของไปไหนหมดวะ
ฮะ
哦。
<coughs>
อ่ะแล้วมันไม่โดนเหรออ๋อโดนนี่หว่า
โดนดิ
แล้วโดนเราด้วยเปล่าวะเนี่ย
ไม่ถึงพี่หรอก
แรงนั่นอะระเบิดเนี่ยแรง
ตายแล้วเลยแค่25เอง
สามตัวอ๋อ วิลืมไอ้กัปตันนีโม่ว่ะ ทำอะไรมันดี
คิดว่าจะชนะเหรอ
C'est parti.
โหหย่อม หย่อมไม่ดีเลย
แรงลม 85 องศาลิบดาเหนือ
Dans les temps.
นะ
Oh zut!
โอ้ซูส
Yes.
แต่แจ็คเหลือตัวเดียวอ่ะ
ใช่
เราอะมัวมาทะเลาะกันเองอีกแล้วนะโอ้โหหวัง
โอ้ย
Tu vas voir.
โอ้
แรงเหมือนกันนะน่ะ
Hé hé hé.
ตัวพี่จีแม่งอยู่เป็นกระจกเลย
อืมดิ
เสิร์ฟแล้วน่ะเสิร์ฟแล้วน่ะ <laughs>
ฮะ
โอ้ย
โอ้
Va-t'en.
โอ้แรงนี่
50เลย
Ramasse-les.
อ๋อเวลามัน60 วิเลยเหรอไม่ได้ใช้โหลดเอาเดิมมั้ง
อืม
ตัวอยู่ด้วยกันสามตัว
Là.
ตั้ม
หมดเลยอะโอ้ตกลงมาอีก
给我等着。
ตายแล้วน่ะ
โอ้ยอย่างแรง
โอ้ยตัวนั้นเหลือสอง
ยูนิคอร์นเหรอ
不要脸！
จะถึงเหรอ
ต้องยิงชุดไกลๆอ่ะมันมีแรงลมอยู่บ้างแต่ว่าน่าจะโหมันตีโค้งไกลเกิน
โอ้
เฮ้ยได้
โห
Laisse-moi tranquille. 补给来了，开干吧！
ไหลปะ
3、2、1，
โอ้โห
ฮาเลลูยา
เล่
嚯，嘿，
โดนละ
โอ้
Tu vas le regretter.
โดนปลาย
โดนเลย
เพราะมันอานุภาพรุนแรงมาก
Ramasse-les. Oui, chef. Pas mal.
ตายแล้วเนี่ยมาก
โอ
โอ้
ย้
ย ซ้ำด้วยโอ้ยซ้ำด้วยโอ้โห
ไอ้
กลัวไม่ตายอ่ะ
เถื่อนนะ เถื่อนนะ
ตายแน่นอนอะยังไงก็ตายเลยสมอะ โอ้ 112อะ
เรียบร้อยโอ้ย อย่าแล้วรถถังไอ้เพิ่งระเบิดโอ
โอ้้ยเรียบร้อย ไปคู่โอ้ย30
Adieu. 哦，天哪！
บาย
ยิงฟู อืม
Yes
ว้าว
โอ้ ของดีว่ะตาเนี้ย
Mauvais joueur.
ได้มานี่15อัน Arc Power Cell
ชอบความตีโค้งของมันจังเลยว่ะ
โอ้
Va-t'en.
ต้องย้ายที่แล้วกับตันนิโม
มาตานาบ
เวลอัพเลย
ู
车来了。
ได้ตะกี้วะเนี่ย
ขึ้นฮอครับซาดาบู
为人民服务。
โอ้โหมันไม่ได้จำคับตัวน่าจะตายก่อนอะแบบบ๊อบน่าจะได้บังคับตัว
到手。
ตัวไปไหนวะอีกตัว
马上就到。
คือ
แง่ง
13แล้ว
ทุเรศ
Des munitions.
เอาดิ แบบบ๊อบได้บังคับก่อน มากเลยเหรอ <laughs> ขยับ
บอบปืนเลย
เออ
อ้าวออกไม่ได้
แม่งออกไม่ได้ ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้แล้วตัวนั้นละ นิ่งๆฟูอะ
วาร์ปได้อยู่
พี่
Got a brand new
เอาไปแล้วเหรอเนส
เมียเมียบอกว่าไม่ไหวให้เข้าไปดูลูกหน่อย
อืม เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับ
Attention.
โอเคครับ
ว่า
Bonjour, soldat.
ไม่มีลมจีนระยะ
Mauvais joueur. Nettoya.
โอ้ย
ความขอบความ
ก็สูงสูงนี่อีกนิดนึง
Oui, chef.
มีตัวแอบข้างใน ไม่ได้ขยับนะพี่ไอวาตามาม่าจะไปเติมเลือดก็ไม่ได้ ตัวเยอะเกิน กว่าจะถึงคิว
Je me sens mieux.
เก็บยาเว้ย เด้งติดสปริงอยู่ตรงนั้นมีกระป๋องหนึ่ง โอ้โหเก็บใหญ่เลยเว้ย
ครับเหรอ
โอ้ตายว่ะสาม
ยิงย้อยไง
ติดเคิร์ฟนะเว้ย
Tiens.
กล้วยด้วยเหรอ
อุ้ย ไปไหนวะละ
นี่
โอ้โห
โอ้ย
เองด้วย ฉันน่าจะตายเป้าป้อมปืนพังไปเลยนี่นะ
แม่ง เสียของชิบเป่งเลย
เอาเสียงอะไรระเบิดวะ
เอ้า
ติดติดเอ้า
ว้าว ระเบิดอยู่ข้างใน
Abruti.
โอ้โห
ตายคู่อ่ะ
ตายหมดเลยอ่ะแบบบ๊อบก็ตายนะ
เออ
เราอะวู่วาม
<laughs>
โอ้โห
แรงไป
ยังจะโดนอยู่
Pourquoi moi?
เออ
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Yes, sir. Get on up. Come on. Wow.
ว้าว
เอ้า โดดผิดอีก
Come on.
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยโดดยากเหลือเกิน ฮึบ
Get on up.
ฮึบ
Come on.
เวลามีเยอะเลยอะ
Is that feet for me?
Just you wait.
โอ้ยย้อยไปไหนวะเนะ
Trop nul. 我要挂了。啥？看招！啊！哎呀！哦天哪！
ติดขอบ เลดอีกแล้ว บ๊ายบาย
Je m'en charge.
พูดตัดพูดอะไร อึ้งอ่ะตี้ ไม่มีอาวุธเลยอะ มีหลบด้วยอ่ะ
อืม ตุ่ม อ้าวเหรออ้าว
อ๋อ
เต้จะล้ม
มันให้มาเยอะมากเลยเนาะไอ้ Homecoming เนี่ยกระสุน
Die, you mother!
มันมีด้วยเหรออันแรกเหรอ
อืม
บาซิก้า
อืมธรรมดา
ตุ๊กตาธรรมดา
准备好了。
เนี่ยเหรอ พี่จีเหลือสองตัวแจ็คเหลือหนึ่ง
接招。
โอ้โหไกลเกินในบ้าเอ้ย
นกร่วงคลัช
ตัวไม่ถึง
Ennuyeux.
แต่กล้วยมันเบาอ่ะ เหมือนขว้างนิดเดียวอ่ะมันจะแรงไง
เนี่ย
Oui, chef.
อ๋อเหรอมันไม่มีอะไรเป็นอาวุธอันเราดี
อยู่ตรงนี้ก็ดีนะ
Homecoming อ่ะมันติดแง่งตรงนั้นเปล่านะเห็นปะ มันมีแง่งอยู่เห็นปะ
ล็อกตรงนี้ไงแต่ว่ามันจะยิงขึ้นออกตรงนี้
อ๋อช่องแคบมะละกา
อ้าว
มันมี curve เยอะเกิน
รู้แล้วต้องเล่นยังไง
Tell me what it's all about. Let's kick some butt.
โอ้โหลม
อืมเออลมแม่งพัดไปนู่นเลยอะ
โอ้ลมมันแรง เมื่อกี้ <chuckles> กี้ลมไม่ขนาดนั้นเลย
ลม
ลมโคตรแรง
ลมแบบเหวี่ยงคืนหมดเลยอ่ะ
开干吧！哈，不。
อุ้ย ตายแล้วน่ะ โอ้โห
โอ้
Laisse-moi tranquille.
โอ้โห แรง วาตาโมโม่
Prêt. À plus.
โทรมาหา
Ah, un abri.
อ๋อซ่อน ตัว
Je mets les voiles.
ติดอะไรวะ
ติดแง่
ติดแง่งตรงนั้นแหละ
เออ เอาไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นเลย
Ah, un abri.
<laughs> มันมีแง่งอยู่หน่อยนึงอ่ะ
看着点。
เฮ้ย
จะมาหาเนาะ
Ah, un abri.
อ่า
อ่า
อ่าแหมจะมาทำร้ายโมโม่เหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
好无聊。
โดนไหลไหลไหล่
แม ง
โอ้ยเริ่มถึงด้วยโอ้โห
โดน damage
แรงไหล
Ah, razor!
เวรกรรม
Yes, sir.
โอ้โหลมอย่างแรงเลยแม่น้องเอ้ย
ต้าไปขวาว่ะ
ลม <laughs> ลมแรงมาก
补给来了。
มันฉีดแล้วล่ะ
谢谢。Mauvais joueur. 你躲呀！
โอ้ย
อืมอืม
ติดแง่
แกก็อย่าไปปล่อยดิก็กด cancel ไปดิ
กดผิดทุกทีเลยว่ะ
Oui, chef.
อ้าว
อืม
วาตานาเบะเลยนี่หว่า
ตาโมโม่
Hop là.
Ah, un abri.
ใส่หมวกอยู่แล้ว
เอ้า ตีไม่โดนเหรอ
ยืนสูงกว่า
Ah, un abri.
โอ้
สูงเกิน
อ่า
Let's kick some butt.
นี่ของครับ
ตัวลมแรงอย่างเงี้ย
So good.
ตายคู่แล้วเราอ่ะ
ทำไมถึงตายูนิคอร์นต้องลมแรงตลอด
看，补给。
อืม
为人民服务。
มีฟู
哈。
โอ้
Attention. Hey, bonjour, soldat.
เฮ้อ
ตัววางระเบิดด้วย
เอ้าว่าจะใช้ขอนนั่นน่ะเอาติดอีก
Attention. Oh.
โดนเต็มเลย
โอ้ย
บ๊ายบาย
Tu vas le regretter.
เอ้
ไม่ตายเว้ย
โอ้ยเหลือสี่
า
เหนียว <laughs> ยังเหนียวอยู่
ร้องไห้ตัวฉันมันร้องไห้
<laughs>
อะไรที่มันแรงแบบแรงเวอร์ <coughs> ไม่มีอะนะ
ของไม่มีไม่ได้เก็บ item แล้ว <chuckles> เอาคืนเหรอ ค่ะ ปึ๊บ
เด้งไปโอ้ยโอเค้
โอ ยไม่เด้งไม่เข้ารู
我要干掉你！So nice.
ปิ่มปิ่มละ
อยากจะชนะเอาแล้วเนี่ยไม่มีอาวุธโจมตีเลย
อยู่ตำแหน่งดี
抓住他们！
แม่แล้วกล่องพยาบาลมันร่วงมาตรงนี้นะ
来吧！
นิ่งๆฟู่
ไม่เก็บด้วย
好多了。
ต้องย้ายทำเลกันแล้ว นิ่งๆฟู่
นั่งร้องไห้อยู่ตัวฉันละ
มันจะโดนตัวเองนะ
ชอกช้ำรู้ละ จัดการอย่างนี้
ประทัดไม่มีเหรอเฮ้ยดีไม่มี damage อะจะยอมตายเลยเหรอ
手
เฮ้ยแม่งไม่ออกโอ้โห
โอ้โห
นึกว่าจะออกตายดิวะอย่างเงี้ย
ครับเราจะ
หนีไม่ได้เลย
给我等着！
เออ กะจะให้เด้งออกไปไง
เนี่ยตายคู่เพราะเราสองคนเนี่ยไอ้นั่นแหละ <laughs> มันแน่อยู่ที่ให้ยิงพี่ท่าเห็นตอนจิบกาแฟอยู่
Just you wait.
แน่
เอ้า
พลาด โอ้ยโดนแรงระเบิดแล้วน่ะแม่งแรงมากเลยโอ้ยแจ็คโดนไป 25
อืม โคตรแรง โล่งลงมาข้างล่างด้วย
看补给，
ไอเทมมาป้อนว่ะ
准备好了。
พี่เหรอละ
Je ne suis pas armée.
ไงจ๊ะ
ท่านผู้พันเซนเดอร์
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เหลือตัวเดียว
试试这个。
เอาเดี๋ยว
อะไรวะ
เลี้ยงไว้อะไรอ่ะ
Tu vas voir.
ตัวเอง
เหลือเชื่อเลย
Adieu.
<laughs> ยิงขึ้นข้างบน
แล้วเกี่ยวไปเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แล้วยิงตัวเองไป
เออ
Just you wait.
อุ้ย ไอ้นี่เกิน
โดนนั้นอะ ของ
来吧。
ไหนปะของที่เก็บได้มันเป็นนั่นน่ะ
3、2、1。
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ยังโดนยังโดน
แม่นี้หน่อย
Leave me alone, man.
รีบมีอารมณ์ไหม โหมี เลือดไหมวะ
I'ma get on down.
เกมยังไง
ไม่มีเลือดเลยว่ะโห แน่
好无聊。
เอาแล้ว อุเซียแล้ว
抓住他们！
อุเซียแล้วนะเฮ้ย
เวยกว่าล่ะ
ของ
很好。
ว่าซีเรียลนะ
ยิงยากจัง
Everybody ready?
โหมันโดนด้วยเหรอนะทุเรศ เออ
เอ้า
มันยิงได้ทีเดียว
มันยิงออกแค่นิดเดียวเองไง
นัดเดียว sniper
โอ้ นึกว่าปืนกล
为人民服务。
ให้ตายเถอะ
开火。
โอ้ยโดนด้วยตายเลย
โอ้ยแล้วล่วงอย่างเยอะ ตายเลยมั้งเนี่ยเออตายเลยแล้วล่วงข้างล่าง
เรียบเลย
วู
จังหวะแม่นนะ
เออจังหวะแม่นนะ <laughs> มาแม่นตอนท้าย
ไม่คิดว่าจะโดน
<laughs> เหมือนกันแหละ
โอ้อีตีตี
เฮ้อ
ควิกฉายาควิก
ของฉันเป็นอะ
แกทำตกไปเอง
Reliability เออ
ทำตกไปเองไปสองหรือสามเอ้ยดูดูมันถือกล้วยเดินดิหนอนข้างล่าง
อ๋อเป็นตัวแกยืนโชว์อยู่นะ
เออยืนเช่นอยู่ ตาย
ของแจ็คเป็นแม่นยำนะไอคูเลตอะ
อืม
คิวอะแจ็คไม่ได้คิวเลยเหรอ
ทำดา
ไม่ได้ไม่ได้คิวเลยมุมไม่ดี
แล้วมันทำตก อืม
ทำ
ได้ของขวัญ
แต่มันทำ
ตกเองไม่ได้
ด้วย
damage ทำ damage อยู่
ได้อะไรวะ แต่ว่ะได้แต่มาว่ะ
ได้อะไร เออได้แต้มไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะแต่อะ
แต่เป่าปุ้นปุ้น ไม่รู้ว่ะอ่ะพอละ
นี่ได้มาสามอันแล้วแต่ว่าไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
มันต้องเอาไว้ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเว้ย
เลเวลเนี่ยที่เลเวลมาอัพเลเวลเท่าไหร่กันแล้วอ่ะ
เลเวล2 reward
ผมมาเลเวลหนึ่งอยู่
มันมีแตรอยู่เออที่เป็น reward นี่ได้ตรงแฟนแฟร์อะเห็นปะ
อ๋อแค่เอาไว้ดูเฉยๆว่าปลดล็อกอะไรเล่นแล้ว
เอ้าเหรอ อาแฮทอาแฮทแล้วมีเนี่ยหลุมศพนี่ได้สกรูมาใหม่
น่าจะ
อืม ก็พอดีแหละตามเวลา
นี่อะไรวะ already
เสียงคนแก่ไงแต่มันไม่แก่อะดิ
ไปปิดไลฟ์ก่อน